สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมากันอีกแล้วนะครับผมสำหรับคลิปแนะนำรีวิวชุดแต่งสำหรับตัว Tank300 ดีเซลนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ารถที่อยู่ด้านหลังของผมเนี่ยเป็นสีขาวล้วนนะครับผมบอกเลยว่าแต่งได้สวยงามมากๆเลยนะครับผมก่อนไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับในส่วนของตัวรถข้างหลังของคันนี้นะครับก็คือจะเป็นในส่วนของตัวรุ่น Tank300 ดีเซลเป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อนะครับกับราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,279,000 บาทนะครับราคานี้เนี่ยเป็นเพียงแค่ราคาตัวรถนะยังไม่รวมในเรื่องของตัวชุดอุปกรณ์ตกแต่งนะครับและที่สำคัญในเรื่องของการรับประกันของคันนี้นะครับผมก็คือตัวรถเนี่ยรับประกันอยู่ที่ 5 ปีหรือ 150,000 กิโลถ้าเป็นเครื่องยนต์รับประกันอยู่ที่ 8 ปีหรือ 1 ล้านกิโลเลยนะครับบอกเลยว่ารับประกันยาวนานมากๆเลยครับไม่รู้ว่าจะขับถึงหรือเปล่านะ1ล้านกิโลนะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์คันนี้นะครับผมก็คือจะเป็นเครื่องยนต์ขนาดอยู่ที่ 2.4 ลิตรนะครับให้พละกำลังแรงม้าเนี่ยอยู่ที่ 184 แรงม้าและบิดอยู่ที่ 480 นิวตันเมตรนะครับผมจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 9 สปีดนั่นเองนะครับเครื่องยนต์เป็นแบบซิงเกิลเทอร์โบเนี่ยนะครับบอกเลยว่าเครื่องยนต์แรงม้าแรงบิดขนาดนี้เนี่ยไปได้ทั่วไทยอย่างแน่นอนนะครับ มาดูชุดแต่งกันต่อนะครับสำหรับตัวชุดแต่งคันนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเป็นชุดแต่ง T900 ซึ่งเป็นชุดแต่งยอดนิยมณเวลานี้ของตัว Tank300 เลยนะครับลูกค้าติดตั้งเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับการที่เราติดตั้งชุดแต่ง full set แบบนี้นะครับอาจจะต้องใช้ระยะเวลานานนิดนึงนะประมาณสัก 10-15 วันนะครับผมเพื่อที่เราจะได้มีเวลา fitting ให้กับลูกค้าแล้วก็มีเวลา QC ก่อนที่จะส่งมอบถึงมือลูกค้านั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูทีละจุดเลยแล้วกันนะครับผมว่าคันนี้เนี่ยเราตกแต่งอะไรให้กับลูกค้าไปบ้างครับเริ่มต้นที่ในส่วนของตัวชุดฝากระโปรงกันก่อนเลยนะครับสำหรับตัวชุดฝากระโปรงเองเนี่ยก็คือจะเป็นชุดฝากระโปรงที่เรียกว่าเป็นของชุด T900 เลยนะครับตัวชุดฝากระโปรงทางด้านบนตรงนี้จะมีสกู๊ปขนาดใหญ่มาให้ด้วยนะครับผมตรงกลางช่องระบายอากาศตรงนี้ก็คือจะทำเป็นสีดำเงานะครับผมบอกเลยว่าเข้ากับรถสีขาวได้เป็นอย่างดีเลยนะถัดมาทางด้านข้างตัวรถนะครับผมจะสังเกตได้เลยว่าตรงแก้มเนี่ยเขาจะขยายไซส์ออกมาเป็นแบบลักษณะ wide body นะครับผมแล้วก็วางจุดไฟเลี้ยวใหม่ครับผมก็คือปกติแล้วตัวไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ในโคมทางด้านหน้าตัวรถเนาะเราเปลี่ยนจากในโคมขึ้นมาอยู่ทางด้านข้างตัวรถแบบนี้นะครับทำให้ตัวรถเนี่ยมีความพรีเมียมมากขึ้นนั่นเองเนาะในส่วนของตัวโคมไฟหน้าก็ทำให้ดูพรีเมียมขึ้นด้วยโดยการเปลี่ยนเป็นไฟหน้าแบบลูกแก้ว Full LED นะครับผมมาพร้อมกับ Daytime Running Light ที่อยู่ในโคมเดียวกันแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของตัวกระจังหน้าก็เปลี่ยนใหม่เช่นเดียวกันนะครับเป็นกระจังหน้าของตัว T900 นะครับผมมีโลโก้แท้งขนาดใหญ่แบบนี้ตรงกลางนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของตัวกล้อง 360 องศาทางด้านหน้ามาด้วยมุมมอง 540 องศาแบบ Bird Eye View นะครับผมบอกเลยว่าเราสามารถมองได้แบบทั่วทิศทางเลยนะครับและในส่วนของตัวชุดกันชนนะครับผมก็คือเป็นของ T900 นะครับจะสังเกตได้เลยว่าตัวชุดกันชนเนี่ยเขาจะมีขนาดใหญ่มากเลยนะครับผมซึ่งรองรับกับตัวชุดแต่งของ T900 นั่นเองนะครับและจะมีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์แบบนี้มาให้รอบคันเลยนะครับรวมไปถึงในเรื่องของตัวชุดไฟเลี้ยวจะมีมาให้ภายในชุดแต่ง T900 นี้ด้วยนะครับผมบอกเลยว่า คุ้มค่าอย่างแน่นอนนะนี่เพียงแค่ด้านหน้านะยังไม่จบนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะถัดมาเลยก็คือทางด้านบนจะมีในส่วนของตัวไฟสปอตไลท์มาให้ด้วยนะครับซึ่งต้องบอกว่าไฟสปอตไลท์ตัวนี้นะครับอยู่ในเซตของตัว T900 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราสามารถเปิดไฟสปอตไลท์เพื่อส่องสว่างตอนกลางคืนได้นะครับในยามฉุกเฉินเท่านั้นนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกันนะครับผมนี่ผมเปิดนะครับโอเคพร้อมนะครับ 3 2 1 นี่เป็นไง เราสามารถเปิดไฟสปอตไลท์แบบนี้ได้นะครับผมว่าก็ใครที่เป็นสายแคมปิ้งเป็นสายลุยป่าลุยเขาครับผมแล้วก็สามารถใช้ตัวไฟสปอตไลท์แบบนี้ได้เนาะตัวชุดหูกระจกเนี่ยเขาจะเป็นสีดำด้านนะครับผมเพื่อลดการเกิดรอยนิ้วมือนะครับไม่ใช่แค่ตัวชุดหูกระจกอย่างเดียวนะพวกมือเปิดปิดประตูเป็นสีดำด้านด้วยนะครับราวหลังคาเป็นสีดำด้านด้วยนะครับผมบอกเลยว่ารถเนี่ยออกแบบมาเพื่อสำหรับการลุยโดยเฉพาะเลยนะครับแต่ถามว่าถ้าเกิดเราอยากจะใส่ในเรื่องของตัวครอบตัวสีดำเงาสามารถใส่ได้ไหมคำตอบคือใส่ได้นะครับถ้าเรามีงบเพิ่มอีกนิดนึงแล้วใส่ตัวสีดำเงาเนี่ยก็จะทำให้ตัวรถเนี่ยมีความพรีเมียมเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะแต่ว่าอันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับความชื่นชอบของลูกค้าแต่ละท่านนะครับถัดมาเลยนะครับผมทางด้านข้างนะครับผมตรงนี้เนี่ยตัวคิ้วล้อจะเป็นคิ้วล้อขนาดใหญ่แบบนี้นะครับผมรองรับล้อแม็กได้ถึงขอบ 22 เลยนะครับแต่วันนี้ลูกค้าบอกว่าเอาแค่ขอบ 20 ก็พอนะครับผมเราก็เลยจัดให้กับลูกค้านะครับผมก็คือจะเป็นล้อแม็กขนาดอยู่ที่ขอบ 20 นิ้วแบบนี้นะครับผมกว้าง 9 นิ้วนะรัดมาด้วยยาง AT นะครับผมเป็นยาง All Terrain ซึ่งสามารถวิ่งได้ทุกสภาพถนนเลยนะครับตัวยาง AT เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเป็นยางยอดฮิตนะครับผมเพราะว่ามันสามารถใช้งานได้อย่างครอบคลุมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นถนนดินถนนดำถนนทรายเราวิ่งได้หมดทุกสภาพถนนเลยเนาะนี่คือความสามารถของยาง AT เป็นยางแบบไฮบริดนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับลูกค้าขอเลือกเป็นแบบล้อแม็กก้านไวใหญ่แบบนี้นะสีดำ gloss black สวยๆเลยนะครับก็คือตัวล้อแม็กเนี่ยจะมีความพรีเมียม luxury นั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ที่สำคัญในเรื่องของตัวล้อแม็กจริงๆแล้วต้องบอกดีครับว่าเรามีให้ลูกค้าเลือกหลากหลายรูปแบบเลยนะครับอยู่ที่ความชื่นชอบของลูกค้าแต่ละท่านนั่นเองนะครับและในส่วนของตัวระบบช่วงล่างชุดโช้คปีกนกเป็นแบบเดิมๆคันนี้ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็ต้องบอกเลยว่าลูกค้าลองวิ่ง test ดูก่อนได้นะครับหากลูกค้ารู้สึกว่าวิ่งไปแล้วปุ๊บมันนิ่มเกินไปมันย้วยเกินไปมันรู้สึกไม่มั่นใจเลย เราก็ค่อยมาเปลี่ยนแปลงในเรื่องของตัวชุดโช้คและปีกนกในภายหลังก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะ ถัดมาเลยทางด้านข้างตัวรถตรงประตูนะครับผมในส่วนของตัวประตูเนี่ยเราไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะครับผมแต่สิ่งที่เราใส่ให้กับลูกค้าอีกหนึ่งอย่างเลยก็คือจะเป็นในเรื่องของตัวประตู soft close นะครับผมเวลาที่เราเปิดปิดรถไม่สนิทนะครับผมตัว soft close เนี่ยเขาจะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถปิดประตูได้อย่างง่ายได้นะสมมติว่าผมปิดไม่สนิทปุ๊บ ปึ๊บนะ อาจจะยังเห็นไม่ชัดขออีกรอบหนึ่งประตูหลังบ้างนะครับสมมติว่าถ้าผมปิดไม่สนิทล่ะจะเกิดอะไรขึ้นปึ๊บ ดูดเข้าไปแบบนี้เลย เป็นไงครับผมบอกเลยว่าแท้ง300ของเราเนี่ยประตูเขาค่อนข้างที่จะหนักนะครับการที่มีระบบ soft close แบบนี้เข้ามาช่วยก็จะทำให้เราสามารถเปิดปิดตัวรถได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นเนาะ ถัดมาเลยทางด้านหลังนะครับผมนี่เห็นสปอยเลอร์ขนาดใหญ่แบบนี้นะครับผมก็คือเป็นทรงสปอร์ตนะครับผมบอกเลยว่าดูสวยงามมากเลยนะครับด้านหลังมีที่ครอบยางอะไหล่แบบนี้มาให้ด้วยนะครับผมของตัวชุดแต่ง T900 นะครับมีกล้องไฟหลังมาให้ด้วยเนาะ ในส่วนของตัวทางกันชนด้านหลังก็คือจะเป็นชุดแต่งของ T900 นะครับมีเซ็นเซอร์มาให้ครบจุดเลยนะครับมีไฟเลี้ยวในตัว diffuser สีดำหล่อๆแบบนี้เลยนะครับไฟเลี้ยวของตัวชุดแต่ง T900 ก็ดูสวยงามมากเลยนะครับผมเนี่ยเป็นแบบ LED เนาะ และอีกหนึ่งอย่างที่ผมอยากจะนำเสนอเลยก็คือจะเป็นในเรื่องของตัวประตูไฟฟ้า tailgate นะครับเวลาที่เรารู้สึกว่า ถือของมาหนักๆนะแล้วเราแม่ ไม่รู้จะเปิดประตูไงเราก็สามารถคลิกเซนเซอร์ก็ได้หรือถ้าเกิดเรารู้สึกว่าประตูมันหนักเราแบบเปิดปิดยากลำบากเหลือเกินก็ใช้วิธีการใส่ประตู tailgate แบบนี้ไปได้นะครับเพียงแค่กดปุ่มเดียวปุ๊บ แบบนี้ นี่เป็นยังไงครับประตูก็จะสามารถเปิดแบบนี้แบบอัตโนมัตินั่นเองนะ แต่สมมติว่าถ้าเกิดเรากำลัง เขาเรียกว่าจัดของข้างหลังภายในตัวรถอยู่นะครับผมเราทำนู่นทำนี่อยู่แล้วเกิดเผลอมีคนกดปิดประตูใส่เราล่ะมันจะเป็นยังไงสมมติว่าผมกำลังจัดของอยู่นะ จุ๊บนี่เป็นไงเขาจะมีระบบ jam protection แบบนี้นะครับผมเพื่อป้องกันการหนีบตัวเรานั่นเองนะครับผมบอกเลยว่า สะดวกสบายต่อการใช้งานมากเลยนะถ้าเกิดเราปิดก็คือกดแค่ปุ่มสีแดงตรงนี้ ปุ๊บนะ ง่ายๆเลยเนาะประตูก็จะปิดแบบนี้ให้แบบอัตโนมัติเลยมาพร้อมกับระบบ soft close ด้วยนะ นี่เป็นไงครับผมบอกเลยว่าประตูปิดแน่นสนิททุกบานอย่างแน่นอนนะครับผม และในส่วนของตัวชุดแต่ง T900 ก็จบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราพาไปดูภายในกันอีกสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับว่าภายในของแท้ง300เนี่ยจะเป็นไงบ้างนะครับผมนะ มาเลยชึบ นี่คือภายในของเขานะครับผมสำหรับตัวแท้ง300ดีเซลนะครับผมบอกเลยว่าหรูหรามากๆเลยนะครับผมมีไฟ ambient light มาให้นะครับมีจอ touch screen มาให้นะฮะ ตัวเกียร์เป็นแบบ9 speed นะครับผมมีการปรับโหมดการขับขี่ได้หลากหลายรูปแบบนะครับพวงมาลัยเป็นไฟฟ้ามาพร้อมกับระบบ multifunction นะครับมีในส่วนของตัว paddle shift เปลี่ยนเกียร์มาให้ด้วยนะตัวเบาะเป็นแบบระบบไฟฟ้าคู่หน้านะครับผมมีเบาะนวดมาให้ผู้ขับขี่นะครับแล้วก็แผงประตูก็คือเป็นแบบหนังหล่อๆสีดำแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญข้างในเนี่ยมีแบบเป็นตู้เย็นด้วยนะ <laughs> นี่คือกิมมิกเลยนะครับผมก็คือของแท้ง300ดีเซลเนาะ ทางด้านหลังเป็นไงบ้างนี่เป็นไงกว้างขวางไหม เห็นไหมมีซันรูฟทางด้านบนด้วยนะครับผมนะแล้วก็ด้านหลังมีแอร์ตอนหลังมาให้ด้วยนะครับผมบอกเลยว่าเป็นรถอเนกประสงค์จริงๆนะครับผมสำหรับตัว Tank300 ดีเซลคันนี้นั่นเองนะครับผมนะเอาเป็นว่าสำหรับในเรื่องของตัวราคาย้ำอีกรอบละกันคันนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ 1,279,000 บาทนะครับผมราคานี้เนี่ยเพียงแค่ราคาตัวรถเท่านั้นนะครับไม่เกี่ยวกับชุดอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆนะครับแต่ถ้าเกิดลูกค้าอยากตกแต่งจัดเต็มแบบนี้สามารถทักเข้ามาปรึกษาผมได้ทางด้านบนตรงนี้เลยนะครับผมหรือว่าโทรมาได้นะครับผมที่เบอร์ 0642408917 นะครับผมบอมเบย์นะครับผมประจำอยู่ที่ GWM ไร้นนทบุรีนะครับผมเป็น I am เป็นเซลล์นะครับผม <laughs> นะครับก็เอาเป็นว่าหากลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากด้วยละกันนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้บอมต้องขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่รับชมจนถึงตอนนี้ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ